สวัสดีจ้าพี่น้องกองไปทักทายยามมื้อเช้า นะคะเช้าวันเสาร์วันนี้อากาศหนาวมาก อากาศ <coughs> อากาศหนาวเลยพี่น้อง เบิ่งยายบลกินกาแฟแล้วก็จะลุยงานได้ปะนี่อืม ปลาทูนะคะปลาทูที่เฮา โอ้ย ไปเหมามาจากตลาด นี่มันก็จะเตรียมนะคะ จะเตรียมแกะปลาทูทำน้ำพริกปลาทู
แม่
อืม
ทอดซ้ำนี่ติ
ทอดหยังอืม
ว้ายคือหน่อยแค่
มีสำนั่นแหละ <coughs> มาวันนี้กินกาแฟน้ำกันพี่น้อง เปิดไฟกันอีกมันอ่อนโพดนะนะ
มันอ่อนเลยมันบ่ทันแดงเลย เนี่ย นี่ก็ซูซูซู
ตื่นมาเสียงนกห้องโคบโคบอยู่
อะ
แต่ว่านกนี่ยังห้องโคบโคบอยู่ตื่นมา
โอ้ ตายแล้วห้องอื่นกากกากอยู่บอกว่าตีลูกลูกลูกแล้วเจ้าสิไปไสเจ้าก็ไปเจ้ามาห้องเอิ้นหยัง
เอาไปใส่ดังไว้บ่บุ
ก็นั่นสิ
<coughs> จะน้อยเอา
สิออกไป
แดดแก่ๆจะน้อยแล้วเอาปลาไปตากให้เราเด้อ
สิออกไปกะสิออกไปเสียกากับห้องเอิ้น
เช้ามากก็สิจังสี่พี่น้อง
ทุกมื้อ
สารวนกันแบบนี้ล่ะตื่นมากอะ มีงานเฮ็ด ตื่นมาก็ต้องมีงานเฮ็ดบางเนียงลุกไปล่ะ
บ่มีแฮง
<coughs> อันนี้หดผักอยู่ได้สองมื้อแล้ว
บอกว่ามึงแต่มันเมื่อยมันเป็นเอ็ดอยู่ คนหนึ่งมันมีแฮงมันก็เอ็ดไปเดียว
ระยะเดือนเท่าไหร่บ้างวันนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
เนี่ย
ยี่สิบเอ็ด
<coughs> ผู้ใดว่าก็งานเขานั่นสิบเก้า
วันนี้ยี่สิบเอ็ด งานพญานันยี่สิบ
แม่บอก
อืม
มาได้ มาได้สิบเดือนหนึ่งกับสิบหกมื้อ มาได้เดือนหนึ่งกับสิบหกมื้อ
ได้มาพฤศจิกสามพฤศจิกา
สามสิบสี่ น้ำหนักลดหลายเลย จอยลงหลาย เขาหมดแล้วเวลา ลูกเมื่อห้ากินตั้งแต่ <coughs> ครีมมัน
ใส่
ทิมทั่วทีบ จะเอาไปเสี่ยงไว้อยู่ มันบ่กินไอ้ตัวดำๆมันเนี่ยมันบ่กิน หาเยอะกิน ควรกินถ้าใส่ครีมมัน ตื่นขึ้นมาบ้านเห็ดอย่างไรส่วนกันไปอย่างไร เพราะว่ามันจะไปหนองน้ำเด้อไปหนองน้ำเด้เนี่ย
ไปบอกแล้ว
เนาะ
บอกแล้ว
<coughs> มันไปอย่างไรเนี่ย
ไปเบิ่งอหย่างบ่อยู่สนามโรงเรียน
เพิ่นบอกว่าครูสิพาไปแข่งกีฬา
วันจันทร์
บ่รู้มั้ย
ผู้ใดบอก
บอกเบา มันแค่ถามในกลุ่มเหรอ เขาเห็ดปลาเต็ม ตา
ไปกิน ไปกิน
แล้วไปใส่ดังแล้วได้บ่ฮั่น
เอาแต่ยังวัดได้มาสามอันยังมีคนเอ็ดอยู่ แล้วก็แล้วไปกาวมือแล้วมันไปเอ็ด
แล้วมันมัน ไปใส่ด่างพี่น้อง ใส่ด่างใส่ปลา <coughs> ได้มาก็เห็ดยากมันหนาวยามมื้อเช้า อากาศหนาว อาทิตย์นี้เต็มๆแล้ว ทั้งลมทั้งหนาว
เนี่ยอุ่นแล้วอุ่นอีก
อุ่นแล้วอุ่นอีกแล้วมันมีผู้กิน เงินเฮาเฮ็ดแนวกินหลายคันเหลือเราไม่พอกินหรอก
ก็ต้องเอ็ดต่อไปบอกแล้วไผอยากเอ็ดแล้วก็เที่ยงกินแนวนี้เที่ยงกินแนวนั้น แต่ว่าเขียว มีหยังกินมีหยังกินเนี่ย แต่บ่กินเนี่ย
<coughs> มื้อนี้พุ่นละบ่ายค่อยพุ่นจังสิแล้วจักยามใดจังสิแล้ว ตัวสิมาแกะ ตัวสิปรุงตัวสิไปคั่วตัวสิมาปั่นตัวสิได้แพ็คอีกพี่น้อง หลายขั้นตอน เฮ็ดน้ำพริกนี่หลายขั้นตอน บ่แม่นว่าแต่น้ำพริกดอกอีหยังก็หลายขั้นตอนเบิด ปลาร้าบองจังซี่ก็ต้องเตรียมเครื่องเทศมันก็หอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อืม หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ได้มาเราก็ต้องมา ทำความสะอาดมาแกะมาล้างมาหั่น หั่นเสร็จแล้วก็ไปคั่ว อืมเอาไปคั่ว คั่วสุกแล้วก็เอามาบด บดโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นมายังไงนี่เดี๋ยวก็ตำกล้องแม่อืมกินแล้วก็ไปหาเที่ยว บดเสร็จแล้วเราก็จังค่อยเอามาปรุงกับปลาร้าบอง เครื่องปรุงก็จะมีพวก น้ำมะขามเปียกมี ชูรสน้ำตาล พริกป่น แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไป เสร็จแล้วเราปรุงเสร็จแล้วเราก็ต้องมาคั่วอีกเด้บัดนี้เป็นปลาร้าบองสุกนี่ต้องคั่ว คั่วแบบ ให้ไฟอ่อนๆจักหน่อยอ่อนถึงปานกลาง ราดน้ำมัน ราดน้ำมันหน่อยนึงใส่กระทะเพื่อมันจะบ่ติดแล้วก็คนคนอยู่ตลอดเวลาพี่น้อง เบิ่งอะเบิ่งเบิ่งเบิ่งว่ามันสุกบ่สุกอืม เพราะว่ามันสุกเฮาก็เอาออก คั่วไปเรื่อยๆจน มันเหลวมันเบิดมันนี่ก็มาปล่อยให้มันเย็นเป่าให้มันเย็นซะก่อนจังค่อยเอามาบรรจุหรือว่าแพ็ค ถ้าความเย็นบ่ได้มีความร้อนอยู่เวลาเฮาไปแพ็คมันจะเฮ็ดให้ถุงโป่ง ถุงมันก็จะโป่งขึ้น ถุงนี่เฮาใส่ถุงแบบ ถุงซีลสูญญากาศพี่น้อง ใบละสามบาทห้าสิบ ถุงละใบละสามบาทห้าสิบขนาดใส่แต่ละใส่ดอกว่าพูดแต่ว่าถ้าใส่ใหญ่ก็ห้าบาทห้าบาทห้าสิบ ถ้าใส่น้อยก็สามบาทห้าสิบ <coughs> ใส่ที่ใส่ปลาร้าบองในสามบาทห้าสิบเป็นถุงซีล เอาก็มาซีลไว้ใส่ตู้เย็นไว้ มีลูกค้าสั่งมีลูกคนมาซื้อเขาขายออกไป ปลาร้าบองเนาะปลาร้านี่ก็จะโอ้ยน้ำพริกตัวนี้ก็ <coughs> น้องก็จะแกะอืม แก้วตัวเนื้อแก้วตัวเนื้อคือหัวก้างก็คือทิ้งอย่างเดียวพี่น้อง ผู้ใดมีหมามีแมวก็ให้เขาไปเพราะว่าแมวยายบนมันบ่กินมันกินอยู่แค่นิดๆน้อยๆจังซี่นะพี่น้อง
มันเฒ่าแล้วมันบ่มีแขว
เราบัดนี้มันหลาย มันหลายเขาก็ต้องแจกจ่ายเข้าไปสิทิ้งก็เสียดายผู้ใดมีหมามีแมวก็ให้เขาเอาไป สำหรับก้างกับหัวมันเนาะบางคนก็เอาไปทอดเด้หัวมันทอดกรอบ ทอดกรอบนั่งกินเหลนกับแก้มหรือกินกับส้มตำกับข้าวก็ได้หัวปลาทูเนาะมันมัน
นู้นได้ปลา
หลังจากเขาเฮ็ดเรียบร้อยแกะเรียบร้อยเขาก็มาปรุงเลยพี่น้อง
แล้วได้ปลาคอมาสำคัญ มันต่ำแล้วมันพันเลย แต่ว่าแข็งเนาะ
<coughs> แข็งก็เฮ็ดย่างไว้ติ <coughs> เอามาปรุงใส่พริกป่นใส่ หอมเจียวใส่กระเทียม ปรุงรส เอามาคั่วอีกพี่น้อง
มันจะนั่นเลย
คั่วแล้วนู่นนี่นั่น เย็นแล้วก็เอามาปั่นมาแพ็คอีกคือเก่าอันนี้เป็นขั้นตอนของน้ำพริก วันนี้ <coughs> สำหรับปลาเด้อวันนี้ปลานี่มือ ที่บนจะสั่งมืออื่น สำหรับคนที่ ระบุไว้ว่าให้ส่งก่อนปีใหม่ประมาณวันที่ อ่ายี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ก่อนปีใหม่ก็จะได้จัดส่งให้ผู้ใดยังบ่ทันออเดอร์ผู้ใดยังบ่ทันนั่นก็ออเดอร์มาเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ว่างแน่แล้วล่ะ <coughs> ก็มีแต่พวกที่เพิ่นจองไว้ วันนี้เราก็จะ เริ่มเฮ็ดไปหลังปีใหม่อีกก็จะ รับออเดอร์ เรื่องปลาเนาะ ปลาแดดเดียวกับปลา ปลาช่อนนาย่าง เออมี มีอ่า เอฟ ซี ลูกค้าว่า เพิ่นบ่เคยสั่ง อันนี้บ่ได้บ่ได้กล่าวหาบ่ได้อิหยังดอกก็คืออธิบายให้ให้กันฟังเนาะ อ่า เพิ่นสั่งปลาแดดเดียวเออสั่งปลาย่าง เออปลาย่างปลาแดดเดียวของเฮาเฮาก็เฮาก็บอกใส่อยู่แล้วเนาะว่าเออใส่นี่ปลายะสำหรับปลาย่างนี่มันจะอธิบายนะคะสำหรับปลาย่าง อธิบายให้ฟังตอนที่เฮาซื้อปลาสดมานี่ ต้นทุนโลมันกับแพงเลยพี่น้อง ขั้นต่ำแปดสิบบาทต่อหนึ่งกิโล อันนี้บนเว้าแบบต่อหน้าบ่บ่มีการ บ่มีการแบบว่าปิดบังหรือว่า <coughs> บ่เอาเปรียบลูกค้า ขั้นต่ำปลาใส่ที่จะเอามาย่างแปดสิบ เก้าสิบร้อยร้อยยี่สิบมันสิมีอยู่สี่ราคา บัดนี้ <coughs> ปลาใส่ที่เฮาเอามาเฮ็ดนี่คือแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบเฮ็ดปลาแดดเดียว แต่ยายบนเลือกเอาปลาใส่ที่เจ็ดสิบหกสิบนะคะมาเฮ็ดปลาแดดเดียว บัดนี้ สำหรับปลาย่างเฮาเอาใส่ขนาดกลางเฮาใส่ขนาดกลางมา ซึ่งโตปลาสดน่ะมันจะใหญ่ แล้วเวลาเฮาแล่ออกมันก็ใหญ่ อ่าแล่ออกมันก็ใหญ่ แล้วเฮามาตัดหัวออกเด้อสิบอกให้พี่น้องเฮามาตัดหัวออก แล้วเฮาเอาไปย่าง จากตัวใหญ่ๆอ่ะฝ่ามือกว่าๆจังซี้ความยาวมันก็สิประมาณพี่แม่นบ่ อ่ามันก็สิประมาณพี่ล่ะ สามสิบสี่สิบเซน เวลาเฮาไปใส่ไฟ มันโดนไฟพี่น้องมันสิโหดเข้าอืมจากตัวใหญ่ๆยาวๆมันสิโหดเข้าป้อมเข้า น้ำมันก็สิย่อยปิ้งปิ้งปิ้งออกน้ำย่อยออกจน แบบเนื้อปลาที่สดๆอ่ะจนมันแห้ง <coughs> มันแห้งมันสุก จากตัวใหญ่ๆมันสิหดลงแบบ กายเคืองเลยนะจะบอกให้อ่ากายเคือง หลังจากที่ว่ามันสุกแล้ว เฮาก็เอาไปตากอีกเด้บัดนี้พี่น้อง ตาก เฮาย่างยามมื้อเช้าจนว่าฮอดบ่ายแม่นบ่ ฮอดบ่ายเฮาก็เอาไปตากพอเฮาพอเฮาย่างเสร็จเฮาไปตากยามแลงเฮาเก็บเข้าบ้านเช้ามาอีกเฮาก็มาตากอีก หลังจากที่ว่ามันหดแล้ว <coughs> มันหดตอนที่ว่าเฮาย่างแล้วเฮาเอาไปตากมันก็แห้งกรอบเบาลงน้อยลงอีกเด้ <coughs> พี่น้อง <coughs> จะน้อยลงอีก อันนี้เฮามาแพ็คพอมันแห้งเสร็จเรียบร้อยเฮามาแพ็ค จากปลาตัวใหญ่ๆปึงครึ่งเป่งเข่งอ่ะตอนสดๆอ่ะตอนที่เฮาแล่แล้วน่ะ มันหดลงคิดเบิ่งว่า ปลาห้ากิโล ผู้ใดบ่ผู้ใดบ่เชื่อลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเบิ่งแล้วก็อืมคำนวณเบิ่งว่าเฮาจะใส่ปลาสดจักโลจังสิได้ปลาย่างโลหนึ่ง เฮามาถอดเกล็ดออกตัดหัวออกคือความหนักมันสิอยู่ที่หัวปลา ความหนักมันสิอยู่ที่หัวปลา พอเฮาตัดหัวออกแล้วพอเฮามาย่างแล้วมันเบาแห้งพี่น้อง ปลาสดห้ากิโลจังสิได้ปลาช่อนย่างหนึ่งกิโล นะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อลองเฮ็ดเบิ่งเพราะว่ายายบนเป็นแม่ค้ายายบนคำนวณยายบนเฮ็ดเบิ่งแล้วเฮ็ดแบบใดเฮาจังสิบ่ขาดทุนเฮ็ดแบบใดเฮาจังสิได้ค่าแรงค่าที่เฮามานั่งเฮ็ดค่าที่เฮาไปอ่าหาฟืนหาตองหาถ่านมาย่างนั่งย่างนั่งเบิ่งเป็นมื้อ แต่ละขั้นตอนกว่าจะเสร็จแต่ละขั้นตอนกว่าสิได้มาตากกว่าสิได้มาแพ็คส่งให้นี่ แสนสิลำบากพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดเพราะว่า มันเป็นรายได้ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้เงินคันเฮาสิถือว่าโอ้ยมันยากลำบากบ่เฮ็ดดอกบ่ได้พี่น้องเออบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้ แต่ถามว่าบ่เฮ็ดได้กินบ่มันก็ได้กินอยู่ข้าวเฮาก็มีกินอยู่บ้านเฮาก็มีนอนอยู่แต่เฮาอยากหาเงินเอามาบริหารเอามาใช้อย่างอื่นอ่าเฮาก็ต้องเฮ็ด เกิดเป็นคนแม่นบ่พี่น้องเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องต้องดิ้นต้องทำงานอันนี้เป็นคติของยายบุญ เฮาก็เฮ็ด บาดนี้พอมันแห้งเนาะเฮาย่างเรียบร้อยเฮาตากเฮาย่างเรียบร้อยแล้ว เฮาเอามาแพ็ค ส่งให้ลูกค้าที่สั่งมาอันนี้เพิ่นเคยสั่งน้ำพริกปลาทูเคยสั่งปลาร้าบองแต่เพิ่นบ่เคยสั่งปลา บัดนี้ยายบลก็ส่งให้ อ่าส่งให้ไปแล้ว ปรากฏว่าเพิ่นไปเปิดเบิ่งเพิ่นบ่พอใจ เพิ่นบ่พอใจเพิ่นว่าปลาไซส์เล็ก ปลาทำไมตัวเล็กจังไม่เหมือนกับตอนถ่ายทำ YouTube อ่าทำไมไม่เหมือนตอนถ่ายทำ YouTube แพงก็แพง แพงกว่าตลาดแพงกว่าตามท้องตลาด เราเพิ่นก็เฮ็ดสติกเกอร์แบบน้อยใจเสียใจฮ้องไห้มา ยายบลพ่อยายบลเห็นข้อความ ยายบลโทรเลย ยายบลโทรหาแล้วเลย ว่าเอาเฮาอธิบายให้ฟังแล้วเด้อว่าปลาเนี่ยเฮาซื้อมาแต่ละไซส์เนี่ย ปลาย่างเนี่ยเฮาสิเอาไซส์ขนาดกลาง ถ้าลูกค้าระบุว่าอยากได้ปลาช่อนย่างไซส์ใหญ่ ปลาช่อนย่างไซส์ใหญ่จะเอาแบบ สองสามตัวต่อหนึ่งกิโลก็ได้ แต่ว่ามันได้หน่อยตัว แต่ราคายังเหมือนเดิมราคาก็เจ็ดร้อยเหมือนเดิมตัดหัว ถอดเกล็ดย่าง แล้วก็ส่งให้ แต่มันจะได้แค่สองสามตัวนี่ ก็สิว่าเอาทำไมได้น้อยจัง มันตามน้ำหนักได้พี่น้องบัดนี้ ยายบลก็เลยมา อ่าเอาปลาที่ไส้ขนาดกลางก็คือมันไม่เล็กจนเกินไปแล้วมันก็ไม่ใหญ่จนเกินไปมันก็ง่ายสะดวกในการที่เราย่างด้วย คือถ้าใส่ใหญ่หลายก็ย่างยากนานสุกไปตากกับบ่แห้งง่ายเวลาส่งให้ลูกค้าเกิดความชื้นความเมือกเกิดล่าอืมเกิดล่ามีปัญหาให้ยายบลเข้มอีก อ่าจริงๆแล้วการที่เราส่งไปของถึงช้านี่ เป็นหน้าที่ของลูกค้าต้องเคลมกับ ขนส่งอ่าต้องเคลมกับขนส่งไม่เกี่ยวกับแม่ค้านะคะเพราะว่าแม่ค้าคือรับออเดอร์แล้วรับเงินแล้วของเราส่งไปแล้วสลิปเราส่งให้ดูแล้ว คุณต้องเคลมคุณต้องตามกับขนส่ง แต่ ลูกค้าบ่ยอมติดตาม ให้เราติดตามเองเขาติดตามแล้วปรากฏว่ามันนานเกินกว่าจะให้เขาติดตามมันนานเกินเขาติดตามให้แล้วของไปถึงปรากฏว่ามันมันกินไม่ได้เพราะไม่เป็นของกินมันเน่ามันเสียพี่น้องเกินกำหนดมันก็ต้องขึ้นล่าแม่นบ่ล่ะ ก็มาให้เฮาเข้มอ่ะเฮาก็บ่อยากเรื่องมากเฮาก็เข้มเฮาถือว่าในเคสแบบนี้มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีบ่อยเฮาก็บ่อยากเสียลูกค้าเราก็รักษาน้ำใจถามว่าเราขาดทุนไหมมันก็ขาดแหละพี่น้องเพราะว่าปลาปลาย่างหนึ่งกิโลเนี่ยเราใช้เราใช้ปลาสดถึงห้ากิโลแล้วใช้เวลาย่างเป็นวันแล้วก็ตากอีกเป็นวัน แล้วค่าส่งอีกก็เป็นร้อยกว่าแต่เขาคิดแค่แปดสิบบาทไหนจะค่ากล่องไหนจะค่าน้ำมันรถวิ่งออกไปคือถ้าเราบวกทุกอย่าง เราจะไม่ได้อะไรเลยอืมเขาสิบ่ได้อย่างเลย ยายบงก็ยอมเข้มให้นะคะทำใหม่ย่างใหม่ส่งไปให้ นะ บัดนี้ในกรณีที่มีลูกค้าหนึ่งรายนี่มติว่าทำไมปลาตัวเล็กจัง ไม่เหมือนกับถ่ายลง YouTube ตามท้องตลาดมีขายเยอะไม่แพงด้วย ยายบลก็เลยโทรไปยายบลก็เลยว่าอ่ะ ยายบลอธิบาย ไซส์ที่ยายบลทำนะไซส์ที่ยายบลทำยายบลบอกว่ามันเป็นไซส์มาตรฐานไซส์กลางทุกปีเราจะทำไซส์นี้ เพราะราคามันก็บ่แพงจนเกินไปแล้วก็ เราเอามาย่างมันก็ไม่ลำบากมากมันก็จะอาสุกเร็วแน่ใส่เวลาบ่โดน แล้วก็เวลามันแห้งแล้วเวลามันสุกแล้วมันก็บ่ได้เล็กจนเกินไปจนน่าเกลียดแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเพื่อที่จะอ่าส่งไปแล้วเกิดความชื้นความเมือกหลายมือคือถ้าปลาตัวใหญ่นะคะพี่น้องมันจะ ความชื้นหรือเนื้อข้างในมันอาจจะบ่แห้งมันจะอาจจะเกิดล่างเกิดหยังได้แต่ถ้าปลาใส่ที่ยายบลเฮ็ดนี่ มันจะบ่ค่อยมีปัญหา นะเอาก็เลยเลือกไส้นี่เป็นไซส์มาตรฐานไซส์กลางที่ส่งให้ลูกค้าทุกปีเนาะก็บ่เคยมีปัญหาอีหยังดอกบัดนี้เพิ่นมาตีว่ามันไซส์เล็ก แล้วราคาก็แพงกว่าท้องตลาดเยอะยายบลก็เลยโทรไปว่าเอ้า ถ้าแบบนั้นเนาะยายบลก็อธิบายแล้วก็เลยว่าถ้าคิดว่าตามท้องตลาดถูกก็เอาที่สะดวกนะคะก็ไปตะก็ไปเดินซื้อตามตลาดได้ของยายบลนี่คือเฮาเฮ็ดส่งให้กับลูกค้า เอฟ ซี ที่เคยสั่งนะคะที่เคยสั่งลูกค้าใหม่จะไม่ค่อยมีลูกค้าใหม่ที่บ่เคยเบิ่ง YouTube หรือว่าหยังน่ะจะบ่ค่อยมีนะคะเพราะว่าทุกคนติดตามยายบลทาง YouTube แล้วก็เห็นของเห็นสินค้ายายบลทาง YouTube ถึงได้สั่งเข้ามา ทุกปีนะคะมีแต่ลูกค้าเก่าทั้งนั้นลูกค้าใหม่นี่หน่อยแล้วเฮาก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าปลาใส่นี่อาถ้า มันแห้งแล้วอีหยังแล้วเฮามาย่างตัดหัวตัดอีหยังออกแล้วน่ะมันจะได้อยู่ที่เท่านั้นเท่านี้โตต่อครึ่งกิโลโลนึงก็จะอยู่ประมาณประมาณนี้มันก็ไม่เล็กเกินไปมันก็ไม่ใหญ่เกินไปกำลังดี บัดนี้อ่าเพิ่นก็ มติแบบนั้นเดี๋ยวผมก็เลยอธิบายให้ฟัง นะเราก็บอกนะไม่ใช่ไม่บอกถ้าไม่พอใจสั่งก็ไม่ต้องสั่ง เพราะว่าเฮาเอาที่สบายใจเฮาเอาที่สะดวกของลูกค้าเพราะว่าแม่ค้าบ่บ่สามารถจะไปบังคับให้มาซื้อได้แล้วเราก็ไม่ได้หลอกว่าของเรา อ่าใหญ่นู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าไส้นี่ไส้นี่อยู่แล้วนะคะแล้วก็ปลาสำหรับปลาแดดเดียวอีก ปลาแดดเดียวนี่ เขาเลาะก้างกลางออกพี่น้องตัดหัวออกเอาเกล็ดถอดเกล็ดออกเลาะก้างกลางออกอีตอนที่มันยังบ่แห้งนะมันจะใหญ่หนา เนื้อปลาก็จะหนาอยู่ ตัวใหญ่อยู่แต่พอเราไปตากปุ๊บ มันยุบลงมันก็แห้งเข่าแม่นบ่เนื้อมันก็บางลง จาก ปลาสดที่เราเราซื้อมาเนี่ยยังไม่ตัดหัวเนี่ยสามโลครึ่งต่อหนึ่งกิโล สามโลกว่าๆต่อหนึ่งกิโลของปลาแดดเดียวบัดนี้ปลาแดดเดียวของเฮาบ่ได้ตากแค่ว่าหายเมือกเฮาตากจน กึ่งแห้งกึ่งอันนั้นล่ะอ่ะ บอกเลยว่าถ้าเป็นปลาแห้งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ของเราจะอยู่ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเปรียบเทียบนะของเราจะอยู่ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการแห้งในการชื้นความชื้นร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราจะไม่ชื้นอยู่ห้าสิบความแห้งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราจะอยู่ที่ห้าสิบ บัดนี้อ่าพอเราไปตากแล้วมันจะยุบลงพี่น้องยุบลง เฮาก็มาเฮาก็มาสั่งให้เบิ่ง สั่งให้เบิ่งว่า อ่าเนี่ยปลาปลาใส่นี่ ปลาแดดเดียวตัดหัวลอกก้างกลางใส่นี่ครึ่งกิโลได้อยู่ที่แปดตัวแปดตัวเก้าตัวต่อหนึ่งต่อครึ่งกิโลถ้าโลนึงก็จะประมาณสิบหกตัวสิบหกตัวถึงสิบเก้าตัว อ่าบางบางบางโลหรือจะมีค่าไปหน่อยก็จะอยู่ประมาณยี่สิบตัวก็มีนะอันนี้ถือว่าไม่ได้ตัวเล็กไม่ได้ตัวใหญ่เกินไป เพราะว่าปลามันแห้งลงแล้วนะมันจะอยู่ประมาณ ประมาณสามนิ้วนะคะเออสี่นิ้วเนี่ยสี่นิ้วสี่นิ้วเยอะบนเนี่ยพี่น้องจากปลาตัวเท่าฝ่ามือนะมันจะเหลืออยู่ประมาณนี้ถ้าแห้งแล้วเหลืออยู่ประมาณสี่นิ้วเขานี่ เออ ยายบลก็มาสั่งให้เบิ่งอธิบายให้ฟังนะคะว่าปลามันได้เท่านี้เท่านี้เด้อ ถ้าคนติดตาม YouTube ตลอดก็จะเห็นว่า สินค้าของยายบลเราทำให้ดูทุกขั้นตอนพี่น้องแม้แต่การย่างนะการย่างของเราใช้ฟืนใช้เตาถ่านใช้ฟืนแล้วเป็นอ่า ถังสีถังสีเมื่อก่อนที่เขาใช้แบบเป็นถังน้ำมันเนาะนั่นแหละเขามาขายถังละห้าร้อยเขาซื้อมาเขามาตัดอันนี้ที่ทำอยู่นี้ไม่ใช่เพิ่งจะทำปีนี้นะอันนี้เข้าปีที่สามมันเริ่มจะมันเริ่มจะเก่าแล้วนะถังนะเออเขามาตัดออกเป็นครึ่งเป็นเป็นวงกลมแม่นวะแล้วมันนี้เขาก็เจาะอืมเจาะไอ้ตรงที่ใส่ฟืนเข้าไปแล้วเขาจะมีตะแกรงเหล็กนะตะแกรงเหล็ก เอามาพาดแล้วเขาก็ปลาย่างนะคะเวลามันนั่นเขาก็กลับข้าง คือยกกลับข้างได้ย่างได้ข้างหนึ่งประมาณสิบสองตัว ย่างได้ข้างละสิบสองตัวนะคะส่วนสีสุกใส่เวลาเกือบสองสามชั่วโมงต่อหนึ่งต่อหนึ่งชุดคือเบิ้งมาเยบนย่างแต่ละมือนี่ ต้องใส่เวลา แล้วก็ปลายายบนจะย่างแค่วันละสิบห้ากิโลสูงสุดไม่เกินยี่สิบกิโล ถ้ายี่สิบห้ากิโลทำตั้งแต่บ่ายโมงจนเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่เสร็จมือนั้นยายบนเฮ็ด ตีหนึ่งอืมมือที่ก้อนที่ว่าอ่าพ่อค้าปลาเขาสิยุดสิยุดอ่าสูบเขาเอารถไปเข้าศูนย์นะหั่นละ ยายบลอธิบายจังน้ำพริก ยายบลก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็บอกสูตรพร้อมว่าเฮาใส่หยังแน่ จังปลาร้าบองยายบลก็บอกสูตรเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮาใส่หยังแน่นะคะคนที่เข้ามาติดตามตั้งแต่แรกจะรู้เลยแล้วคนที่ อ่าเพิ่งจะเข้ามาเห็นคลิปหรือว่าอยากสั่งสินค้ายายบลก็บอกว่าสอบถาม add ไลน์มาสอบถามก่อน <coughs> เนาะ add ไลน์มาสอบถามก่อน <coughs> ก่อนสิตัดสินใจซื้อ ก็มีนะคะ <coughs> มีบางคน add ไลน์มา add ไลน์มาแล้วก็อาสอบถามราคาปลาย่างปลาช่อนอ่าเด็ดเดียว เขาก็บอกราคาไปเพิ่นก็บอกว่าอ๋อขอบคุณค่ะก็คือ เขาฟังแล้วเขาพิจารณา ว่าเขาจะพอใจซื้อไม่พอใจซื้อเขาก็ไม่ได้บังคับนะแล้วเพิ่นก็เงียบไปเลยก็มีนะคะอันนี้เราก็ไม่ได้บังคับนะว่า คุณเข้ามาสอบถามแล้วคุณต้องซื้อมันอยู่ที่ความพอใจของผู้บริโภค เออเขาก็สามารถจะไปบังคับเพิ่นมาซื้อได้นะคะเงินอยู่ในกระเป๋าเพิ่นมันอยู่ที่ความพอใจมันอยู่ที่ความชอบความอยากนะแล้วเขาก็บ่ได้หลอกลวงในการขาย เพราะว่ายายบลก็เฮ็ดมาสามเฉพาะปลาย่างปลาแดดเดียวปลาตากแห้งนะยายบลเฮ็ดมาสามปีแล้วนะคะถึงเวลา ถึงเวลาหน้าเนี่ย <coughs> หน้าหน้าเลี้ยวเขาเลี้ยวน้ำเนี่ยปลาหน้าเนี่ย ของยายบลมันเป็นปลานาปลาธรรมชาติบ่แม่นปลาเลี้ยงบ่แม่นปลาตามบ่อนะคะบ่แม่นปลาตามท้องตลาดพี่น้อง ราคามันก็จะแพงกว่ากันนะคะ อันนี้เขาก็อธิบายสู่ฟังแล้ว ก็มีการต่อว่ามานะคะปีนี้ยายบลโดนสองเคสหนึ่งเคส เคสของถึงช้า อ่าแล้วก็ปรากฏว่าของเสียหายกินไม่ได้ยายบลต้องเคลมให้ นะคะมาให้ยายบลเคลมโดยที่ยายบลจะปฏิเสธก็ได้ ให้คุณไปเคลมให้ลูกค้าไปเคลมกับขนส่ง ตามถูกต้องจริงๆอ่ะ คุณต้องไปเคลมกับขนส่ง บ่แม่นมาเคลมกับแม่ค้า ถ้าไม่เคลมกับแม่ค้าแบบนี้ ทุกรายทุกรายเจอแบบนี้ <coughs> แม่ค้าเจ๊งตายพี่น้องปิดกิจการไปเลยไม่ต้องทำแต่ยายบลบ่เคยนะคะก็ไม่เคยมีก็เพิ่งจะมีปีนี้เคสหนึ่งในการได้เคลมของให้ลูกค้าสองโดนต่อว่าไม่พอใจว่าปลาไซส์เล็กไม่ตรงปก มันบ่แม่นบ่ตรงปกเฮาก็อธิบายให้ฟังแล้วคุณอยากได้ใหญ่กว่านี้ คุณอยากได้อ่าปลาย่างแล้วได้สามตัวสี่ตัวต่อโลคุณบอกมาเฮาก็จะไปซื้อปลาไซส์ใหญ่สุดนะมาเฮ็ดให้ แล้วคุณจะมาตีว่าทำไมได้น้อยจังราคายังเหมือนเดิมนะตัวเล็กตัวใหญ่ราคาเหมือนเดิมปริมาณได้ไม่เท่ากันแต่ราคาคุณต้องจ่ายเท่าเดิมนี่แหละก็คือเฮาอยากอธิบายให้ลูกค้าฟังตรงนี้นะคะ คุณระบุมาเลยว่าได้น้อยไม่เป็นไรพี่อยากได้ตัวใหญ่ อ่า เราก็จัดให้ราคาน่ะเหมือนเดิมแต่ปริมาณมันจะไม่เท่าเดิมปริมาณน้ำหนักเท่าเดิมแต่ แต่ปริมาณในการที่จะได้น้อยตัวนู่นนี่นั่นน่ะมันไม่เท่ากันมันได้น้อยเพราะมันน้ำหนักมันตัวใหญ่มันต้องน้ำหนักเยอะสองสามตัวมันก็ได้หนึ่งกิโลแต่ถ้าปลาไซส์เล็กลงมา มันก็ได้เยอะแต่ราคามันก็เท่ากันทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เนาะอันนี้อธิบายให้เข้าใจ นั่นแหละพี่น้องเอ้าพอหลายนาทีแล้ว เดี๋ยวบนก็กินกาแฟเบิดแก้วกินยาหอมเบิด แก้วแล้วล่ะเฮ็ดงานก็เด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะ